nạ khỏi mưa đi nạ khỏi khắp như vô mưa đi nha nó nhìn một lọt nè mùi nào vậy và phân ít 10. mưa nó bất mơ đây mà Hãy subscribe cho น้ำบอจันเด้อพี่น้องเด้อะเนอะเอ็กซีไลคู่หลายคนกล่ว่ารุ่นน้ำบอลจันโยเนาะมีแต่ว่าโอ้ทายบอลจันได้ก็สอบเด้อบอลจันเนาะยังบ่ฮอดยังบ่ฮอดยังบ่ฮอดคิวอันนี้ยังอยู่หน้าของอันป้าเพิ่นอยู่เนาะน้ำส่วนของเมนองเซอร์เพิ่นเห็ดนนำแหละพี่น้องเลยเนาะยังโมเมนต์หน้าบอลจันเด้อเนาะหลายคนกล่ว่าโอ้ได้จะกระสอบเด้อเ่่งพีน้องเาะ ของเรื่องโคดโคของเรื่อง,อง,องนี่เรื่องอัดเรื่อง đấy, นี่เนาะอาออโยยพี่น้องเอ้ย ถึงป่านนี้ยังบอได้เคลื่อนไงสิว่าสิไปหน้าของเบาจันเทือยังอลากอลเลืออยู่นะป้าเต้อป้าใหไงพันอยู่พี่น้องเอ,อ้ยมือนี้เนาะอ๋อสงสัยคือสิอ่าโมฆะมากมือนี้พี่น้องเลยเนาะสิเค้นซึนหน้าคอยอีกแล้วบอมือนี้โอ้ยป้าลุงพันยิงกันว่าอยาก ไอ้ว่าจันทร์ปั้นไปว่ายู่พี่น้องเลยเพราะว่าทีได้เห็นได้เขากินเพื่อนว่าพี่น้องก็เป็นทวายมาหลายเนาะเบึงเดวนี่กูยังเนาะพี่น้องไอ้นั่งบ่อันได้ไปนี่บ่าจันทร์เถอหน้าที่เป็นมืออื่นเพื่อนบ้จักลอกเนาะโอ้นี่ก็เดือนเพลงพี่น้องเลยเนาะเดือนเพลงสิมหาคำอันนี้บ่เพื่อนว่าพี่น้องเลยเนาะให้เจ้าใส่มองๆคือเดือน เพ่ง1ิหาคำนี่เด้อว่าสันพี่น้องเลยโอ้โหงดงามเนาะซสแจ่งพี่น้องเลยเนาะฮุงเรืองเดือดไปบัดเลยทั้งอ่างถึนลาสะดอนเนาะอก็ได้จักสอบเลยนี่พี่น้องสองสี่หกแปดสิบก็ได้สิบสอบเนาะ ครับทักทายสบายดีสบายดีเนาะบริเวณพี่น้องมัตสกุลสุข้อนเนาะโอเพื่อนทั้งหลายอ่าที่ต่ามาเบิ่งมาส้มคลิปอจันย์อยู่ในตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะอยู่ในซ่องของเจจันเด้อเนาะยังบุกอยู่ตอนนี้เป็นเวลาเวลาอ่าหนึ่งทุ่มแล้วพี่น้องเไยเนาะทุ่มกว่ากว่าเลยเด้อเนาะถือว่าเจ็ดโมงแรงแล้วพี่น้องไงอ่ายังแข่งกายอยู่สายปั่นทุกเก่าพี่น้องมือหี้ Bất đồng, tìm mấy chữ lần lượn khai lôi lượn lượn khai luôn lượn khai lôi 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 nó có lôi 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 ยังบ่กพ่องมาแถมอีกนี่พี่น้องถือว่าสุดยอดทีมงานเพิ่นเนาะบ่เต็มบให้อยเต็มเลยัเต็มเต็มโอ้คเนาะพี่น้องมดืมดมื่นแล้ว นาคอยคือสิบ่ได้ไปแล้วมือนนิพี่ออว่าคำเนี่ยเนาะพี่กดอมาบ้งนี่กัไปทัน,ยอ,นอยู่ว่นาคอยมือนีินาคอยทันอยูอ่บ่มือนิจ <laughs> ไ,ไปอยูอ่เนาะ Nhìn vô lọt là đi đấy có Và... nhìn ngàn phần ít mười nó bất mờ thôi ได้สิบกว่าสอบนึงเฮ้ยเบิดแล้วบอดลอกสี่สิบพี่รองลงนไใกล้ไล่ทำเมืมม่อเด้อพี่้องยังโมทันยุดทันยอนอยู่มาเผาเอารถปั่นเข่ามาอนี่พี่้องไ้ยโมยอมแล้ว เออบมไปให้มื่อนี่เบลอยอมจะแท้รถมาให้เนาะเออตามมืงเนาะให้เต็มคากิลีเนาะเต็มบ่อคากฟันบ่อยอมพี่น้องเลยปุรถดลดคีมงานนี่คากิลีเนาะเอฟิร์นจัดเต็มให้เลยพี่น้องเลยเนาะจัดนักจัดเต็มให้เลย กันเขาของพวกคุณก่อนนี่เป็นเป็นเป็นแบบนี้น ประมาณสามสิบสอบได้อยู่บ้าพี่้องเลยป่ายใหญ่พ่นหน่พี่้องป่ายเตอร์ป่ายฮองเนาะ hút chết cái này ship co sọp <laughs> ูหน้าข่อยแหงน่อยแห้งกองน่อยกว่านี่เต็กแล้วน oui ี่ไม่ได้ดรอกแต่สามเิบเข่ากันกับโมเมีแต่เข่าไปนี่วะหน้าข่อยเร่มี่ตีหย่าหน้าข่อยนะเรียบร้ว ปั่นเนาะปัน่นแบบปั่นแบบกระดุมคือเกา่านี่แหละพี่น้องเนาะปั่นแบบเครื่องปั่นน้อยเนาะบอคืออยู่ฝั่งไทยถ้าเป็นทางฝั่งไทยเพิ่นจะใส่เครื่องดูดแล้วก็เป็นกระสอบห่องเลยจะบอได้หลายขั้นตอนแบบนี้พี่น้องเนาะนี่แบบว่าแบบบ้านๆเนาะแบบดั้งเดิมอยู่เนาะประเด็นประเด็นยัดยัดอย่างเดียวยังน,นั้นยัดเนาะ nó này nó Antalay à, quấn khén, quấn mứo vào đấy, thay, anh này cốt, à, lăm thì hết múa này, nó, tông mì phu, ghép, ghép nó, nhưng lại vừa vân hơn, vân nào, nhìn đâu đấy, nào. อจอีว่าสามสิบเนะาะกได้จีว่าสามสิบนี่อดเ้ารับ หาบอลจันได้เพนนอนเนอร์เนาะเอฟซีไลยคู่ลในคนกล่ารุ่นน้ำบอลจันโยเนาะมีแต่ว่าโอ้ท้าบอลจันได้ก็กระสอบเด้อบอลจันเนาะยังบ่ฮอดยังบ่ฮอดยังบ่ฮอดคิวอันนี้ยังอยู่หน้าของนป้าเพนโยเนาะน้ำส่วนของเมนนองเซอร์เพิ่นเฮ็นน้ำแหละพี่น้องเลยเนาะยังโมเมนหน้าบอลจันเนาะอ่าหลายคนก็ว่าโอ้ได้จอกกระสอบเด้อบอลจันเอ่ผู้ใดเด้สิทวายถือบอลจันเนาะก็ ยังยังยังพี่น้องไงนาซีมื้อนี้ยานบ่ได้ไปมั้งเนาะให้ทางสายปั้นเพิ่นลองปั้นอยู่นี่ก่อนทำเพิ่นไปได้ก็เป็นไปพี่น้องทำมาไปบ่ได้ก็บเป็นมืออื่นเศร้าเนาะอ่ายันยันบ่ได้แล้วว่าั้นๆมื้อนี้ก็ได้เนาะมันทำเลยดิยันเพิ่นอยากพักผ่อนแล้วว่าั้นๆมิเตอร์จองโตเพิ่นไว้เนาะให้เพิ่นขับรถขับล่างไปป้าเว้หน้าก็ได้เนาะ

สิบเกือบบอลอดเนาะเกือบบอลอดสาบเกือบบอลอดครับอ้าวเกือบไ้าวโเลียวกันบาดเขา่ได้หดไ่ได้หดสามสิแต่ว่าคนชาสูงใส่เต็มค่กี่นี่เนาะ เรียบร้อยพี่น้องเลยพี่แต่ว่ารุ่นกันแด้วบาดนี้เพิ่นสิไปต่อบอ่อนาบ่าวจันเนาะย่านโบตออ่อ้อกข่อยเบิง่งย่านหาบหน้ามาบธาพักพรแล้วมือนี่อ่าสิเข่าสองทุ่มแล้วพี่น้องเลยเฮ้ย,ยบ่ฮอดซ้ำเนะาะบ่ได้สามสิบซ้ำได้เศร้าวกว่าสอบนึงอันนี้นนพี่น้องเลยสองสี่หกเจ็ด แปดเจ้าเก้าสอบอาจารย์ท้ายถือ่อยู่พี่น้องไงเนาะเกือบอาจารย์ประมาณว่าสามสิบประสันนี่นบอ่อหอนเนาะเจ้าเก้าโอ้ย cột khô của Phương như thường là ăn cương đấy nó à, ôi bố này nó nhìn bố này nó dễ để sao cao đi nè <laughs> ไปบอกอยูสามซีบไปว่าแล้วเนาะได้อย <bunker. S 1> <Elijah. S 2> okay. ู่บนน้อนอคอออกมาด้วยนำไงินหันยันบัวหอดแล้วข่อยบึงหอดหอดแต่เช้าเก้านี่แหละเรียกกัน เราพุบใช้อ like ันข e ีแกะมันใช้หันห้อยฮอดเลยนอะแต่ฮารักอ่อนผเข่าแล้วมาใส่มันเต็มอ่มาเ เป็นเคาะล้านแบบนี้เป็นน่าปัดตูหมากมันลนกับิได้เศ้าเก่านี่แหละเคยบึ้งนะเดี๋ยวเพ็ดจัดให้เนาะพุตธวันยอมรับอยู่เพ่นใส่เต็มคักได้พี่น้องเ้ยเนาะเต็มคักดีอ แต่ว่านาเฮาเมื่อนี้คือสไม่ได้ไปเนาะเมื่อนี้เนาะไปอยู่บ่านนาเฮาเมื่อนี่เออเฮดีใดก็ต้องเอาไปเอารถไปจอดไว้ก่อนก็นได้พอมีแห้งเนี่ยเ,เออ้คอยไว้เชื่อใจบันไดไว้ไปจอดทางอื่นนะเมียนแล้วนี่เข้าไปนี่กับรถมืดแล้วหมือมน มาจองตัวแล้วไว้ได้หน well, ิพี่น้องไงเนาะผ่าเอาเครื่องปั้นห่อเครื่องปั้นซื้อเป่อยังผาให้เจ้าของเครื่องปั้นมันไปปั้นให้ซื้อเ้ยเออสามาเลยเป็นปั้นใช่เลยนะ โลอกซ้ำนี่แหละของ่อยกัสิประมาณนี่แหละยังบ่อยากไปนี่ยทีงานยก็ว่าได้เราเกิมันเบิแถวนน้เนาะมีแต่น้านี้เลยบ่กหนาอันนี้เบาจิตเพิ่นนี่เบานี้นี่โดยโดยโดย อย่าสิตึกตายกินนอกมือนบ่อทางเข่าเลยไก่เ้านใก้เ้อนต้นใหม่หัละไปดินสาวได้หน่ เพนบริการคักดีเด้พี่น้อง,ไงเไยเนาะเพิ่นปัดลานให้อีกนะอเนาะเพิ่นปวดเขา่ารีบเข่ายังให้อีกเนาะถือว่าเรียบร้อยนะพี่น้องเลยเนาะเป็นกระสอบเปั๊บบริการดีขนาดเออ จบปีนี้เนาะปีหน้าเพื่แล้วว่ากันไหมปีนี้ถือว่าปัดป่วงปัดปางเปิดบมเมนอกปัดป่วงปัดปางเนาะมือนีเนาะเรียบร้อยพี่น้องเลยจบสิ้นภารกิจปีนี้เนาะเดี๋ยวให้เพิ่นสรุปยอดเพื่อแล้ทั้งป้าเต๋อป้าญงเพิ่นเพื่อแล้สรุปยอดมันได้จักสอบทางเบิดเนาะอืม ก็ได้วายน็ได้นะสามชิปเนาะเออหั่นโอ้ยเพิ่นยังจมอยู่ว่ามันมอดสามชิปนี่เห็ดเต็มคักไรล้อยเห็ดคลักดียอมหับเลย เนาะเต็มคักเต็มคักหน้าเฮาเอาเต็มกูหนี่เด้อโอ้ยคักคักคักเนาะคักหลายคักหลายเออเออสมสมแบบว่าสมราคาเนาะแบบว่าโอ้ยปีหน้าจองโทัวร์อีกปีหน้าเด้อไปทางอื่นไนื่คักอยู่พี่น้องเไยทางอัันนน้บางเจ้าเพิ่นจะเห็ดแบบว่าบมคอยเต็มบมคอยสวดปานนี้เนาะอันนี้ถือว่า สุดยอดสุดยอดสุดยอดผูผูได้ก็ดีใจนะผู้เสียก็ดีใจเนาะแบบตางค่ายตางดีใจยันยันแต่ละปปับปรุงหม่เลยบาทนี้ยันแต่ละเอามาเตรีมาหลาบาทนี้ บอกแล้วเลยแบบีเก่าเนาะบอกหยอกเพื่อนเด้อพี่น้องไหมมาตรฐานของเพื่อนซัมนี่เพื่อนกรเฮ็ดซัมนี่เนาะบัวหน้าไผยขึ้กันเพื่อนว่าไม่ได้เอาเปรียบไผยเหดูเขาสิได้อยู่บ่าสองสอบไม่ได้หรอกเพื่อว่าได้แต่สอบเรื่องนี้แหละมันมันเป็นเลขงามไลย ม่งนี่สำคัญได้อยู่นี่เนาะตอนปันมงหนึ่งนี่ก็ออกได้นี่แปดศูนย์มงหนึ่งนี่ก็ตรงๆเลยบันนี้อีกเนี่โอ้สามศูนย์อีกปลาเก่งขาว่าวเศ้าเก้าก็เเลยกเอียนนะ ยังนะโุ้ยแต13นาทีนึงโว้ยว้าให้กันดีใจละบานคำคีเข็บกันเต็มตีนแล้วทางนี้นนนผู้ดีได้ได้นี่น่ะพอดีเพิ่นแรกปุ๊บนี่ก็เม้นออกได้ได้ออไดนี่ <laughs> <c oughs> เบรกออกเลยด้ยวยสอเก้า 9, สอเก้า <c oughs> เอาบอลน,นี่นะเลี้ยกระเปา๋าเขานี่ได้เมื่นมัวมื่นนี่เนาะ เอาเก็บข่าวเก็บ so น้ำซอยเพิ so ่นลซัคคอนพี so ่น so ้องเลยแหละมือ okay อื่นเศร้าไปเบิ่งรุ่นกันต่อยังทายเข้ามาได้เด้อเลยเด้อพี่น้องเลยเนาะเพิ่นว่าบ่ให้ตัวเด้อเพิ่นว่าเนาะป่าลุงหลายคนเพิ่นว่าบ่ให้ตัวเง้ยย่านย่านบ่จันตัวเพิ่นว่าเออบ่บ่ตัวพี่น้องเลยเบิ่งน้ำกันเลยเนาะมืออื่นเอาเอาโอเค ได้29สอบพี่น้องเอ้ยฮอด30ซ้ํเนาะ